อ่ะการแก้คัดรวบนะครับอ่ะคุณดูนะครับคุณเข้าไปที่เครื่องเลขนะครับ คุณเอาราคาเปิดทั้งสองไม้มาบวกกันนะครับดูราคาเปิดนะครับ 2036.18 บวกนะครับ 2039.01 นะครับเอามาบวก2ไม้ใช่ไหม เท่ากับหารด้วย2เอามาบวกกี่ไม้ก็หารด้วยนั้นอันนี้คือจุด TP คัดรวบตรงกลาง สำคัญนะครับฝั่ง S ปัดลงฝั่ง B ปัดขึ้นอ่ะผมจะปัดประมาณสัก10กว่าจุดผมจะตั้งจุด TP ของผมคือ2037 2037เอาสัก40แล้วกัน2037เอ้ย30ดีกว่า2037 30แล้วกันอ่ะโอเคนะ2เอา40ก็พอแล้วเอาแค่40เอาใหม่2037 40อ่ะโอเคปัดเผื่อสเปซนะครับ แล้วคุณก็มาตั้งจุด TP เนี่ย เข้าใจไหมครับ2030 20อะไรวะลืมเลย203740อ่ะตั้ง TP นะครับคัดรวบตรงกลางที่จริงผมยังไม่ใช้นะผมจะตั้งให้คุณดู2030เอ้ย2037 2037.40นะครับ เนี่ยคือการคัดรวบตรงกลางนะครับ ใครเข้าใจกด1มา ใครเข้าใจแล้วกด1มาครับ ใครเข้าใจการคัดรวบตรงกลางกด1มานะครับ